ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่สามหนึ่งนะครับวันนี้ทำขบวนโดย Hitachi สี่ห้าศูนย์สี่นะครับ นี่นะครับต้นทางกรุงเทพนะครับไปทางชุมทางหาดใหญ่นะครับผ่านบริเวณ ชุมชนบ้านเมงไปแล้วนะครับในขณะที่มีขบวน ดี ดี ห้าหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยกำลังโรยหินอยู่ย่านนี้นะครับ ก็มีขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่สามหนึ่งนะครับต้นทาง กรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่นะครับก็ พาขบวนผ่านไปนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนในเจ้า Hitachi รุ่น เอช ไอ ดี รุ่นนี้นะครับตัดบัญชีไปแล้วหนึ่งคันนะครับ หมายเลขสี่ห้าศูนย์สองนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับมีแค่ยี่สิบสองคันถูกตัดบัญชีไปหนึ่งคันก็เหลือแค่ ยี่สิบเอ็ดคันนะครับที่ยังประจำการอยู่นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็ ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ